โอ้ยพี่น้อง หิมากิน ปลานิลเผาเกลือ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 อายขึ้นหัวนวลเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เลิศสะแมนแตนเลยมีผัก มีขนมเส้นมีตำบักหุ่งโบ้ตำบักหุ่งมึงสิให้เบิ่งเอานี่ออกก่อนนี่ออกก่อนมา ตำบักหุ่งห่อฟอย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 น้ำมันจะได้ไม่ย้อยบ่เลิศสะแมนแตนเลยบ่นะ ผักก็มีอีก เลิศบ่ หิมะกินนำกันบัดที่นี่พี่น้อง พี่ น้องจ้าพี่น้อง วันนี้แต่พี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าขอให้กันสบายดีอยู่บ่เลิศสมัยแต่เดี๋ยวเอาให้เบิ่งดีๆก่อนนี่ ปลานิลเผา ปลานิลเผาแล้วก็ตำบักหุ่ง ขนมเส้นโบ้ยหิมะบัดที่นี้แม่จ้ะเดียงเงือก เดียงเงือกเดียงเงือกมันสิตกมันสิขวมมันสิเหียมันสิบ่ได้กินพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ เออโอเคอวยทางถือบ่นี่ว่าเอาโชว์อีกก่อนนี่ เอาโชว์อีกก่อนนี่ชอบโชว์ ชอบโชว์ชอบโชว์นะตำบักหุ่งอะ ตำบักหุ่งเลิศสมัยแต่นี่มันลุยบัดทีนี้มามามาลุยกันลุยกันมาที่มามาลุยกันลุยกัน ออกมาลุยออกมาโซยมาโซยอัน อย่างนั้นบัดที่นี่ ปลาเผาเกลือ เมี่ยงปลานิลเผาเกลือส้มตำขนมเส้นในวันสงกรานต์กับยายชมภู Happy Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ Day to me and to everyone Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ Day to me and to everyone ชีวิตช่วงนี้จากพี่น้องสุขุสู่คนมีความสุขในวันสงกรานต์เด้อจ้ะเด้อถึงไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์กับปะแป้งอยู่บ้านกาได้ว่าเป็นอย่างเนาะจ้ะเนาะ น้ำบริสุทธิ์ เปิดบริสุทธิ์ในวันสงกรานต์โอ้ยเปิดบริสุทธิ์น้ำในวันสงกรานต์ ลุยเลยบัดทีนี้โอ้ยผ่าพาดบ้าก่อน ผ่าหอมหอม หอมน้ำยาปลาผันนุ่ม ผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดมือ วันนี้เอาอย่างก่อนนี่มาชิมส้มตำก่อนยังไม่ได้ชิมเลยนี่ ยังไม่ได้ชิมส้มตำเลยนะเธอ ส้มตำ แซ่บ บัดที่นี่สิลอก ผัก มันเกิดกับแปลว่ามันเคียงนะ ว้าว ลืมมาส้มมาเนาะ สุขสันต์วันสงกรานต์เจ้าโบเกีย เกีย เกีย เกียเอาไปนี่เอาไปนี่ขอน้ำแตกก่อน นี่นี่นะคะ เกียเกียโบ ปลานิลอบเผาปลานิลเผาเกียไม่ใช่ปลานิลอบเผา ปลานิลเผาเกีย เกียนะคะเกีย โอ้เกีย จะออกเค็มอมล่อมเลยแบบทีนี้เวลาเขากินโดนเกลือไง มันเหมาะมันล้ำมันเลิศ มันเหมาะนะเจ้ามันล้ำโอ้ยลืมเอาส้อมมาเนาะ โอ้ยฮ้อนฮ้อนเดี๋ยวไปเอาส้อมกันลืมมาแล้วกระเท่านาเท่าล้างเนี่ยเอาส้อมมามันจะได้งะดีงะง่ายโอ้เหมาะ เหมาะก็หมายถึงว่ามันแบบเลิศไง อู้ร้อนร้อนร้อน โอ้ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแห้ง อากาศหนาวได้แต่ว่าอาหารมันฮ้อนนะ เนี่ยลอกหนังมัน โอ้ คุณน่ะ ใจพวกเจ้าเห็นเนื้อมันได้เนาะคุณน่ะเนื้อมันขาวจูนพูนเลย เนื้อมันขาวจูนพูนเลยอะ โอ้ยฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน สิให้เบิ่ง เห็นเนื้อมันบ่ เอามาใกล้ๆเอา โอ้แม่จ๋ามันฮ้อนซะเด้เดี๋ยวนี้ ปลานิล ปลานิลปลานิล เอาห่อผักเลยปะทีนี้นี่เป็นอันนี้มันเนาะ เป็นหนังมัน เค็มเกี่ยวอมล้อม มา เลิศ เลิศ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  เค็มเค็มเค็มเกี่ยวอมล้อม เค็มเกียวอมลอมเลยนะคะ โอ้ยอายขึ้นหวนๆมันฮ้อน มีก้างวะเนาะนี่ ตากับบ่ค่อยดีได้ตาเป็นผัวยาย มีก้างไหมเนี่ย มันฮ้อน แล้วก็ส้มตำใส่ส้มตำห่อผัก นี่แล้วก็ขนมเส้นใส่โอ้ยลืมไม่ใช่ลืมผักอยู่นี่ <laughs> นึกว่าลืม <laughs> ผักอยู่นี่ผักอันนี้ไหมนี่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  เนี่ยผักอันเนี้ยนี่ผักชีเนี่ยผักชีผักเอ้ยผักชีโรยหน้า มันสิใส่ปากเลยบ่ล่ะ โอ้ยใส่ปากเลยบ่น้อยเนาะ อืม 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 อ๋อเลิศแต่ไม่แต่นะ เลิศ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะโบ้เดี๋ยวฉันจัดให้พี่หน่อย เอาก่อน คำใหญ่พูด ตอนจะไปเมืองไทยไปกินที่พัทยา ชุดหนึ่งน่ะ160 บาท มีน้ำจิ้มว่ามันมีตำหูเลย มีขนมเส้น มีขนมเส้นน้อยนึงถุงน้อยๆนะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเผ็ดๆของเพื่อนนั่นน่ะแล้วก็ปลานิ่นตัวหนึ่งตัวใหญ่ซ้ำนี่น่ะ160 บาท มันก็บ่แพงเลยเนาะ พริกนี่แฟนคลับเห็นมา ก็จะเหมือนดู แฟนคลับเห็นมา มันปลูกเงี้ยคน มันมาซื้อครีม เจ๊บอกพริกมาให้ แซ่บ โควิดระบาดครั้งน้องเมืองไทย ดารา เป็นนั่นโควิดกันคัก แซ่บ พริกกับ มันเลิศ อร่อยเหมือนกันนะ มัน แซ่บ กินก็ขวดน้ำแซ่บ หนังมัน ไม่หนังมันหรอก หนังปลา หนังปลานิ่ม คนไหนกินได้ก็กิน คนไหนกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินมัน สลัดเอา เลิศ ล้ำหมอ มาแต่หมอว่า สงกรานต์อยู่บ้านเนี่ย สงกรานต์อยู่บ้าน ทำเมี่ยงปลาเผากินเด้อ บ้านปลอดภัย เพราะที่เมืองไทยมันเป็นโควิดเยอะ เขาก็เลยแบบว่าไม่ให้เล่นน้ำสงกรานต์ไง ขอพูดไทยเนี่ยแฟนคลับบอกว่า ยายพูดอีสานนี่นะ ฟังไม่รู้เรื่อง พูดเหนือหนูก็ฟังไม่รู้เรื่องยายพูดไทยหน่อยโอเค ผ่าอยู่นี่ตัวนี้ โอเคพูดไทยให้นะ มันอร่อยมากเห็นไหม